สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดู ครับ แนวทางนะครับ วิธีการเปลี่ยนหน้าจอตัว iPhone นะครับ xs Max นะครับ xs Max นะครับตัวนี้ S สิงคโปร์นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจอภาพกันนะครับ เครื่องนี้มีอาการตอบสนองนะครับ อันนี้เป็นจอที่ผมซื้อมานะท่านผู้ชม ก็ตามงบลูกค้านะครับ มันมีหลายเกรดหลายงานหลากหลายการเปลี่ยนรูปแบบจอที่ขายในบ้านเราน่าจะมีประมาณเกินโอ้น่าจะมีสิบยี่ห้อได้นะครับ ของ iPhone น่าจะมีสิบยี่ห้อได้นะครับ น่าจะเกินสิบด้วยซ้ำ อันนี้ผมจะเล่นเป็นงานนี้ตามงบลูกค้าครับอันนี้ตีเปลี่ยนมาไม่แพงนะถูกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนพอใช้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ การซ่อมมือถือมัน มันต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เราเลือกด้วยนะครับ แบบ บางที งบแบบ งบจำกัดเราก็ซ่อมได้เท่าที่จะซ่อมนะครับ แล้วถามว่าถ้างบไม่จำกัดล่ะ ถ้างบไม่จำกัดเราไม่ซื้อเครื่องใหม่จะคุ้มกว่าเหรอนะครับผม ผมบอกเลยว่ามือถือทุกวันนี้มันราคามันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้ถ้าเราศึกษาดีมันมีทั้งเครื่องแบบใช้โปรโมชั่นส่วนลดซื้อนู่นนี่นั่นมันเยอะแยะไปหมดนะครับ ราคามันถูกถูกมากไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นในฝั่งของ iPhone ก็มีผ่อนนะครับ ในฝั่งของ Android ยิ่งถูกจัดเลยมือถือ Android ทุกวันนี้มีเงินแค่ เท่าไหร่ก็ซื้อได้แล้วนะครับ ไม่ถึงพันก็ซื้อได้นะครับเครื่องเงินผ่อน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้ผมพูดให้ฟังนะครับ บางคนเขาก็ซ่อมเพื่อที่จะเอา ข้อมูลนะครับ เอารูปภาพ เอารูปที่ไม่สามารถย้อนกลับไปถ่ายได้ การซ่อมมือถือมันมีมันมีหลายจุดประสงค์นะครับ ถ้าจะซ่อมให้ดีให้เนียนเลยคือต้องเอาของแท้ทุกอย่างนั่นคือเนียนแน่นอนนะครับ ถ้าแท้ทุกอย่างนะ เครื่องนี้ก็ทำมาแล้วนะครับ เปลี่ยนแบตมาด้วย เปลี่ยนแบตมา เปลี่ยนจอมานะครับ นี่นี่ก็เป็นจอ อีกยี่ห้อหนึ่งเห็นไหมครับ แต่ละยี่ห้อไม่มันไม่เหมือนกัน เราก็ขันเอาน็อตออกแต่ช่วงนี้ก็ได้นะครับ มานี่ออกไหมติดตัวไหนไหมอ่ะติดน็อตอีกตัวหนึ่ง อ๋อน็อตไม่มีแล้ว ค่อยๆนะครับเหมือนมันเหนียวติดกับไอตัวเพกล้องเลยนะนี่ คือถ้าดึงเลยมันจะขาดนะครับต้องค่อยๆเอาออก เอ๊ะมันใส่กาวไว้หรือเปล่าทำไมมัน เนี่ยแปลกๆปกติมันไม่แน่นขนาดนี้นะ แปลกๆนะเครื่องนี้ โอเค อ่าค่อยแบตขึ้นก่อนเลยนะครับค่อยแบตขึ้นมาก่อน แล้วก็ถอดจอขึ้นก่อนครับ มันต้องถอดช่วงนี้ด้วยนะครับถ้าเป็น xs Max นี่นะครับจอเดิม เรามาเริ่มย้ายจอกันเลยนะครับ ย้ายอะไหล่จอนะครับ ไวประกันก็ลอกเลยนะ หรือใครจะไม่ลอกก็ได้นะครับแต่ผมจะชอบออก เพราะว่าจอที่เขาขายให้เรานะครับ เขามีประกันแค่ตอนวอยตัวนี้นะครับถ้าวอยขาดก็คือประกันขาดครับยังไงตอนเราเอาจอใส่เข้าไปในเครื่องวอยมันก็ต้องขาดอยู่แล้วครับเราลอกไปเลยดีกว่า คือเปลี่ยนจอรุ่นพวกนี้มันเปลี่ยนง่ายนะครับมันย้ายแค่ชุดนี้มาย้ายแค่ชุดบนอย่างนี้มาก็จบเลยเปลี่ยนง่ายกว่าพวก iPhone โอ้น็อตไม่ครบเลย คือถ้ามาไม่ครบก็ต้องก็ต้องเดี๋ยวผมจะลองหาหาน็อตใส่ให้ดูก่อนว่า มันพอที่จะ ใส่ได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวหาน็อตใส่ให้ลูกค้านะครับ โอเคประมาณนี้ครับประกอบเลยนะครับ นี่จอเก่า นี่ครับ แคปรูปนะครับพอดีถ่ายรูป โอเคเราก็ลองเช็คแผลด้วยนะว่ามีแผลเส้นไหนที่ไม่สนิทหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนจอพวกนี้ทำง่ายกว่าพวก ไอ เจ็ด ไอ แปด iXS Max อีกนะครับสวัสดีครับพี่ทำอะไรครับ ประกอบเลยนะครับท่านผู้ชม คือมันเปลี่ยนง่ายนะครับจอรุ่นพวกนี้ทำง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมี เทคอ่าอะไรถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ทำบ่อยก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าซ็อกเก็ตพวกนี้นะครับมันจะกดแรงไม่ได้มันไม่ได้มีความแข็งแรงขนาดนั้นถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกลงรอยก็ค่อยๆใส่ค่อยๆกดนะครับอย่าเพิ่งไปบีบแบบแรงๆนะครับเดี๋ยวมันแตก ถ้าทำกันจริงๆไม่น่าจะถึงสิบนาทีนะครับตัวนี้ ใส่น็อตเข้าไปนะครับให้ครบทุกจุด โอเคน็อตตัวนี้มันไม่ใช่น็อตมันนะ ใส่เท่าที่มีนะครับน็อตผมก็ เพราะว่ามันไม่สามารถ ใส่ได้เยอะกว่านี้แล้ว ตัวนี้ใส่ได้ไหม ต้องดูน็อตด้วยนะท่านผู้ชมบางที มันคือถ้าขันผิดเดี๋ยวมันอันนี้นะครับมันจะมีปัญหานะ ประมาณนี้ผมก็ใส่ประมาณนี้แหละนะเพราะว่าน็อตมันมาไม่ครบ แค่นี้ก็อยู่นะยึดแต่จุดสำคัญนะครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนโอเคครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องเลยนะครับกดปุ่มเปิดเครื่องแช่เลยช็อตนี้ ติดไหมอ่ะติดนะครับผมเป็นใช้ได้ทีนี้วิธีใส่จอทำไงกดตัวบนลงก่อนเอาช่วงบนอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ช่วงบนกดเข้าไปก่อนบีบช่วงบนไว้อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆไล่เก็บรอบข้างขอบข้างนะครับ อ่าโอเคครับ นี่นะครับเข้าสนิททุกจุดนะครับ ขออนุญาตจะปิดคลิปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบง่ายๆสั้นๆนะครับลูกค้าก็นั่งรอรับเลยนะตัวนี้ผมก็เลยแต่ขออนุญาตเร่งหน่อยนะครับ detail รายละเอียดก็เลยจะไม่ได้ใส่เยอะนะแต่จริงๆมันก็เปลี่ยนเหมือนกับคลิปที่เราเคยอธิบายนานๆพวกเปลี่ยน ไอ สิบเอ็ด ไอ สิบสอง สิบสาม Pro อะไรพวกนี้นะครับที่เราเปลี่ยนกันก็ประมาณนี้ลอง test ดูดิโอเคอยู่นะ อันนี้เป็นน้องนักเรียนนะครับมาซ่อมกับผมบอกงบน้อยนะครับผมก็จัดให้ตามงบนะครับมันมีหลายงานนะมีงาน โอเลตงานอะไรเยอะแยะนะครับ